พาไปดูประเพณีดีๆกันบ้างที่โคราชค่ะคุณผู้ชมค่ะชาวทับสวายเนี่ยนะคะเขาอนุรักษ์สืบสานประเพณีนี้มายาวนานกว่าห้าสิบปีแล้วนะคะด้วยการนำรวงข้าวมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะสุดยิ่งใหญ่ประจำปีค่ะ นี่คืองานประเพณีกุ้มข้าวใหญ่นะคะจัดขึ้นที่วัดโคกโพคาตำบลทับสวายอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเองนี่ละจ้าเป็นพิธีที่ร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านถึงแปดหมู่บ้านในพื้นที่ในตำบลทับสวายเลยนะคะพร้อมกับมีการสร้างปราสาทรวงข้าวที่ทำขึ้นมาจากต้นข้าวแล้วก็รวงข้าวที่ชาวบ้านเนี่ยนำมารวมกัน
ครับ
มีความสูงถึงประมาณสิบห้าเมตรเลยคุณสูงมากยิ่งใหญ่มากๆโอ้โหใช้เวลาทำนานด้วยนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดนครราชสีมาเลย
อ๋อ
โดยประเพณีนี้นะคะจัดขึ้นทุกปีในเดือนยี่ก็คือระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนี่แหละเป็นการทำบุญเพื่อรับขวัญข้าวค่ะหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวฤดูการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแล้วชาวบ้านก็จะขนเอาข้าวเนี่ยมามัดเป็นรวงถูกไหมคุณ
ครับ
ค่ะ
พอมัดเป็นรวงแล้วก็จะนำไปรวมกันไว้ที่ลานเก็บข้าวซึ่งชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อกันอีกว่าข้าวเนี่ยนะคะมีพระแม่โพสพดูแลอยู่ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
พร้อมคอยบันดาลให้วิถีชีวิตพออยู่พอกินพอเพียงให้ชาวบ้านมีความสุข แล้วก็เป็นมิ่งขวัญของชาวนาในยุ้งฉาง
อา
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาไปฟังเสียงของท่านนายกอบตทับสวายกันค่ะ
อ๋อ
มันเป็นประเพณีของชาวนาที่หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ แล้วก็จะนำข้าวที่ได้มามาถวายวัดส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะให้คนที่ไม่ได้ข้าวมายืมไปรับประทานยืมไปกิน ชาวบ้านในเขตตำบลของเรานะครับ ที่เดือดร้อนเรื่องข้าว นะครับ ก็สามารถที่จะมาหยิบยืมไป กินได้ แล้วก็ปีถัดไปก็นำมาส่งคืน
ที่ทำไปก็คือเป็นการสืบสานประเพณีด้วยนะคะโดยการจัดงานกุ้มข้าวใหญ่เนี่ยทางตำบลนะคะเขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีแล้วนะเพราะว่าบรรพบุรุษเนี่ยเขาทำเอาไว้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้ไม่ให้ประเพณีนี้เนี่ยมันสูญหายไปตามกาลเวลา
ครับ อืม
และก็ถือว่าเป็นประเพณีที่แสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนั่นเองนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยประเพณีนี้เนี่ยนะคะมีการจัดทำทางภาคอีสานหลายๆจังหวัด
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าที่นครราชสีมานี่ที่ก็ถือว่าเป็นแห่งแรกนะแล้วก็เป็นปราสาทที่ใหญ่มากมีความสูงสิบห้าเมตรอะคุณ
โอ้โ
อืม
ต้องใช้ระยะเวลาในการทำเตรียมงานเป็นปีนะคะแบบนี้
ฮ ค่ะ
อืม
แล้วกว่าจะสร้างออกมาเสร็จแล้วสวยงามแบบนี้ก็เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชนนั่นเอง
อืม
อ๋อสุดยอดเลยนะอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าขาดเหลืออะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนางรำแล้วก็ผมแนะนำข้างๆผมทั้งสองคนโอ้โหเมื่อสักครู่พอได้ยินเสียง
อืม ค่ะ
เพลง
เพลงเนี่ยนะโอ้โหฟ้อนเล็บฟ้อนรำกันโอ้พลิ้วไหวจริงๆนี่ดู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 อ้าวผมฝากนะครับผู้จัดงานที่โคราชนะครับถ้าหากว่าขาดเหลือนางรำแล้วเราก็ ยกเลยครับผมยกให้ฟรีเลยครับทั้งสองคนได้
<laughs>
ไปกันหมดนี้แหละ
เข้าหน้าเข้าตาทุกทีให้ลำไม่ได้เลย
คุณชนะก็รำได
รำ
้
ฮะ
ได้รำได้
ลำได้แต่ลำไม่เป็นจังหวะไง
โทษปี่โทษกลองตลอด
วาย
อ้าวประเพณีดีๆก็ดูกันไปมากมายหลากหลายนะคะ
ค่ะ
ครับ